สวัสดีค่ะ มาพ้อกับสาวโอ๋กินแซ่บอีกแล้วจ้าวันนี้สาวโอ๋พาพี่พี่น้องมากินตำตีนไก่นะจ๊ะพี่น้องจ้า <laughs> มาแบบอลังการคักนะพี่น้องดูตีนไก่แซ่บเปื่อยๆนะจ๊ะพี่น้องจ้า มา มื้อนี้ว่าได้แก้ข้าวพี่น้องจ้าแก้หนาวพี่น้องเออมื้อนี้หนาวสั่นทดๆๆนะจ๊ะพี่น้องจ้าเพิ่มความอบอุ่นให้ร่างกายโดยน้ำอมฤตที่เก่าแล้วจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้ป๊าด ส่งเป็นตาสีหนาวค่ะ <laughs> อ่า น้ำรองหน่อยนึงพี่น้อง อืม อ่ะมาแกหนาวกันแล้วก็ไม่งามกันเลยพี่น้อง ตีนไก่พ่อบ้านต้มให้พี่น้องจ๋าไปปื้ยเพิ่นว่า มาเด้อพี่น้องเด้อ อืม อือ เปื่อยจนกระเด็นพี่น้อง <laughs> เปื่อยจนกระเด็นเลย อืม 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 น้ำจีนพี่น้อง น้ำจีนน้ำจังหน่อย คุณเละเซน้ำไป เซน้ำไปมันดูดน้ำ อืม ตีนใหญ่ๆเลยพี่น้องจ๋า แซ่บอีหลีไหม อืม อืม มันนี่ก็มากับบรรยากาศอึมครึมพี่น้องจ๋า เพราะมื้อเช้าฝนตกแต่เช้าเลย เช้าฮอดเที่ยง อืม นึกว่าสิบ่หยุดให้พี่น้องจ๋าเพิ่นว่าพายุเข้า ตกฮอดครึ่งมื้อนะ มื้อนี้ผักก็บ่มีใบเด้อพี่น้องเด้อมีแต่เป็นหน่วยมัน <laughs> ผักแบบเป็นใบบ่มีพี่น้องจ๋ามื้อนี้ อืม ได้บักแตงบักเขือบักถั่ว น้ำไม่ต้ม ขาดบ่ได้พี่น้อง แคบหมู แกเผ็ด อืม น้ำร่องแบบเนี้ย อืม อ่า อืม แซ่บ ตำยำเด็กก็แซ่บอืม โอ้โห เกือบแก่ อืม บรรยากาศดีดีพี่น้องมึงเสียงนกบ่ ได้ยินเสียงนกพี่น้องจ๋า เจ้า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 เห็นบ่ เพื่อ อืม มีมือเท่าไรใส่ให้เบิร์ดพี่น้องจ๋า อืม ขนาดต้มอยู่ประมาณราวสองชั่วโมงพี่น้องจ๋า สองชั่วโมงเกือบสามชั่วโมงอืม อืม อืมเริ่มสูตรขี้โมยแล้วบัดเนี่ย อืม อืม มีทั้งตีนหน่อยตีนใหญ่พี่น้องจ๋า อืม ผสมผสานกันไป <laughs> มาแซ่บๆน้ำกันพี่น้องจ๋า อ๋อ อืม อืม ผักกับแพงแพงพี่น้องจ๋าแพงสุดตัวผักก็ได้ ว่ากินพืชผักบุ้ง ผักบุ้งมันแพงพี่น้องจ๋า แม่ค้าบอกกล้ามาขาย อย่าบ่ได้กำไรว่าท่าน แพงคัก อืม อืม ขี้หูสั้นบ่เคยเปลี่ยนพี่น้องจ้า <laughs> กรอบครับ อืม แช่น้ำไว้ให้มันซึม ซึมเข้าเนื้อเข้าหนังแซ่บ อืม อืม กระดูกอ่อนกระยำกลืนเลยพี่น้อง ได้แข็งๆเขาคายออกบัดเนี่ย อืม อืม ตัวเพิ่มความเผ็ด หน่อไม้ต้ม อืม อ่า ขี้มูกเริ่มมา เริ่มเผ็ดหน่อยๆ อืม เป็นเมนูกับแกล้มอย่างดีเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวนี้ ตำตีนไก่พี่น้องจ๋าอืม กับแกล้มอย่างดีเลยแหละนะ แข่งแต่บรรยากาศแบบนี้นะพี่น้องจ๋าครึ้มฟ้าครึ้มฝนอืมอืม เดี๋ยวนะเอามาลิขอในจักรวดอืมขอกันค่ะ <laughs> อืม อ่ะ สรุปได้กันวะ ขี้มูกก็ไหลเลยแบบนี้เด้อ อ๋อ อืม อุบอวบได้เลยเนี่ย อืม หัวตอนประแดก <laughs> เอาตอนประแดกพร้อม อืม ลมหนาว อืม ต้องค่อยๆยำค่อยๆกลืนนะพี่น้องเด้อ จะกระดูกมันจะคาคอ ไว้ตบถ่าย แกเพชรตบถ่าย <laughs> อืม อ่า อืม ตอนไปแดกพี่น้องจ๋า ใส่หอดตอนมาน้ำ ได้ยินเสียงลบมาพี่น้องปะนะ วื้อวื้ออยู่ข้างหลัง ต้องเลาะแบบนี้ โคเลน้ำแบบนี้ อืม ต้องค่อยๆยำ มันจะคาคอ อืม จะกระตำเลยส่วนน้ำโก๊กๆ จัด จุ่มลงไปแบบนี้ โอ้ ใจจะบอกตอนนี้นะจ๊ะพี่น้องจ๋า ขาสโอเป็นตะคริวแล้ว อากาศมันเย็นไหมจ๊ะ อืม ลมหนาวมาบ่พอพี่น้องจ๋าฝนตกพร้อมบัดเนี่ย มันได้เย็นของกันเบิดไหม ขาเป็นตะคริวเบิด เป็นพ่อบานตัวข่อยบ้า ต้มเปื่อยๆแล้วต้มเปื่อยๆแล้วมาเลย ยำบ่เลยทอดกระดูกมาสั้น ถ้าอีกสักสองชั่วโมงสิคือพี่น้องจ๋า มันจะละลายเลยแหละเนี่ย อืม บ่เสียอย่างไรพี่น้องจ๋า เวลากินตำตีนไก่ ใช้ต้องกระดูก ต้องยำให้ดีอ่ะ อืมยำบ่ดีจะคาคอเลยพี่น้อง ถ้าบ่เปื่อยแท้กินบ่ได้จากกระดูกมัน เพราะมันแข็งแฮง อันนี้ก็เกือบเปื่อย แต่ก็พอใส่ได้จ้ะ อืมอืม อืมแตกหัวมันเนาะอืม แต่เพื่อเขา สี่กุมารต้องใส่สีเวิร์ดพี่น้องจ๋า สี่กุมารข่อย ต้องใส่สีเวิร์ด ตอนสุดท้ายพี่น้องจ๋า ตีนไก่หน่อย ตีนไก่หน่อยพี่น้อง โอ้ยไม่แต่รู้ตัวธนบัตรนิดหน่อย ป้าดไม่เห็นบาปไก่แต่บาทเนี่ย เอาตีนไก่หน่อยมาขายผมจะมาเนี่ย อืม แซ่บคือเก่าบัดนี้ อืม เคี่ยวไม่กระถินพี่น้อง อืม แก้เผ็ด อืม อืม ว้า สุดยอด ขอลองน้ำพี่น้องไปเนี่ย อ่า คุเละเขียวพี่น้อง ได้เพื่อพริกเพื่อยังติดเขียว โอ้ย อืมแซ่บพี่น้องจ๋า พักกับสิเหลือนี่ละจ้ะสี่พนอเนาะค่ะเนาะพอเบิดกว่าเป็นยังเนาะจ้ะเนาะอืม อ่ะมื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาแซ่บนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ตำตีนไก่แบบแซ่บๆเผ็ดๆพี่น้องจ๋า แก้หนาวด้วยน้ำอมฤตพร้อมมื้อนี้อยากจะบอกว่าเข้ากันสุดๆเลยเด้อพี่น้องเด้อแซ่บอีหลีจ้ะพี่น้องจ๋าอ่ะถ้ามาคลิปนี้จ้ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้สาวโอนี่เด้อจ้ะเด้อที่สำคัญนะจ๊ะพี่น้องจ๋าอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะจะได้ผ่านคลิปใหม่ของสาวโอจ้าสำหรับคลิปนี้สาวโอขอลาไปก่อนจ้าพบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ